สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชันเนาะค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิงเพิ่นลงป่ากันเนาะค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้อยู่สถานที่ที่จัดก็คือบ้านหนองเป็ดนะคะ บ้านหนองเป็ด เนื้อที่ของบ่อมีอยู่สามไร่เนาะค่ะ ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดไร่แล้วค่ะ แต่ว่าเป็นเนื้อที่ของสระอยู่ที่สามไร่เนาะค่ะ นี่ก็คือทีมงานผู้จัดนะคะ ลุงถนอม ลุงถนอมซอยบอกเพิ่นแน่ว่าเขาจัดกันอยู่สามคน
เออก็มีครูโอครับสิชนอ่าลูกครูแล้วก็คุณครูปฏิกรณ์แล้วก็พ่อถนอมนี่แหละ
ค่ะ
อ่าสามสามใบเถาและเท่าๆนิดนึง
มาดาม จ้ะ
นะครับใกล้จะเปิดทำการแล้วนะครับขอขออนุญาตนะครับบ่อนี้เป็นบ่อในตำนานครับผมขอบคุณครับเอ่อช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ สระในตำนาน ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว จะเตรียมการลงปลาณบัดนี้ มาแล้ว มาแล้ว อ้าวอ้าว ใครจะได้ ผู้ใดจะได้ตัวก่อนพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น อ้าว ทีมงานของเราปะเตี้ย อ่ะโดนแล้ว โดนแล้ว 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 ได้แล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว เฮ้ยอุ้ยอุ้ยป่าตะเพียน อ้าวนางเอกของเราปะเตี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาออกแล้ว ออกแล้วปะเตี้ยโอ้ยเดียใจเด้พี่น้องเอ้ยตัวละสี่โลออกสะดุ้งไปแล้วบัดที่นี่ โอ้ย <laughs> เหลียใจเด้ <laughs> เอาบัตรที่สองมันไม่ไปไหนหรอกมันต้องเป็นของเรา อีอย่างของเจ้าเนี่ยป้าเตี้ยนี่ได้ป่าใหญ่กับเสียหลักซะเนี่ย โอ้ยนู่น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 ลุงหนอมลุงหนอมมาแล้วมาแล้ว ทางไหนทางไหนโอ้ยพุ่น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  ได้บ้านได้บ้าน โอ้เออ เปิดเปิด อันนี้เจ๊ของเจ๊เบิร์ดมาแล้วมาแล้ว ว้าวออกอีกแล้วปะเตี้ย นี่เราเขาต้องเบิ้งของเจเบิร์ดนี่
ลงมาไปยกเองมาลงมา
เออเออลงมาปะเตี้ย
ลงมา
เจเจเอาให้ได้ อืม รุ่นของเจเบิร์ดค่ะปลาอะไรปลาอะไร โอ้ปลากระโฮ ตัวนี้บ่ต่ำกว่า ตัวละสี่โลแล้วพี่น้อง สี่โลสี่โลค่ะ
แล้วมันมาดังดังดังไง
โอ้ทางคุณทางคุณค่ะสี่โลมามาขาดเลยค่ะแต่ละคน เอาจะทำยังไงจะทำยังไงของเจดาของเจดา เจดาสองตัวเลยค่ะสองตัว เอาเจเอาให้ได้เอาให้ได้
ตักไม่ได้อยู่
โอ้โห สองตัวปลากระโห้ตัวใหญ่ๆเอาเอาเจ้าจะทำยังไงโอ้ยออกเจดา เจดาตัวใหญ่ก่อน เอาตัวใหญ่ก่อนเจโอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นตั้งสติ
เออโอเคโอเค
ตัวอย่างใหญ่เลยปลากระโห้
เออนั่นแหละ
อันนี้ของเจเบิร์ดยังว่าทันได้ได้เยอะค่ะ โอ้ยเข่าบ่ได้เจตุ้มสะดุ้งขึ้นมาเลย
ตักไม่ได้วะเนี่ย
เจดาตุ้มสะดุ้งขึ้นมาเลย สองตัวพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยของแท้ของแท้ สระในตำนานเมื่อก่อนก็ที่เป็นป่าธรรมชาติเนาะค่ะบัดนี้ก็ที่มีเป็นป่าเอามาปล่อยแน่ ก็เลี้ยงร่วมกันกับป่าธรรมชาติค่ะพี่น้อง บัตรห้าร้อยสามร้อย บัตรห้าร้อยสามร้อยบอกแล้วบอกแล้ว ครั้งเดียวหมันหมัน เอาเอาเอาปะเตี้ยเราเอาปะเตี้ยเขาแดงจึงครึ่งแดงจึงครึ่ง โอ้ย ข่อยว่าแนวตักมันน้อยโพดข่อยว่า
เอาเอาแม่นเอาไม่ได้ให้ยังไงไม่ได้
เจเบิร์ด เจเบิร์ดทำยังไงเอาไงเจเบิร์ดสองตัว พี่น้องเอ้ยยกขึ้นบนเนาะบาทที่เนี่ย
เอาไปเนี่ยเอาเอา
เอาเอายกขึ้นบนเนาะอีแม่เอ้ยโอ้ยตาย
แม่มึง
อันเนี้ยอ้า ทีเดียวสองตัว
แม่ง เลิกขายเอาแล้วพ่อคุณตัวเดียวมาให้ได้เนี่ย
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ตื่นเต้นปะเตี้ยปะเตี้ย ตัวอีกตัวแล้วค่ะเตี้ยแล้วบิ๊กเบิ้มอ้ายใกล้ๆเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่ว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 ยนี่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 ใกล้ๆเรานี่เอาช่วย เออ โย โอ้ยเร็วๆเออช่วยกันหน่อย
เอาตัวใหญ่ไร
อีทีลงมา
เอ้ยตัวนั้นบ่ต่ำก็หาโลพี่น้องเอ้ยพ่อ ห้าโลโชว์โชว์โชว์ยกหน่อยยกหน่อย ยกหน่อยยกหน่อย รางวัลปลาใหญ่ต้องเป็นของเรา เออ เอาไงเจเบิร์ดสองตัว พี่น้องเอ้ยยกขึ้นบ่เนาะบาทที่เนี่ย
เอาไปเลยเดี๋ยวเอาเอา
เอาเอายกขึ้นบ่เนาะอีแม่เอ้ยโอ้ยตาย
แม่มึง
อ่ะเนี่ยอ้า
เก่งแต่ว่าเออก็แต่ได้สองตัวเลยนั่นน่ะ
ทีเดียวสองตัว
อ่าแม่ง เลิศหลายเอาแล้วพ่อคุณนี่ตัวเดียวมาทันได้แนวอยู่
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
ว่าหรือว่า
ตื่นเต้น ปะเตี้ยปะเตี้ย ตัวอีกตัวแล้วค่ะเตี้ยแล้วบิ๊กเบิ้มอ้ายใกล้ๆเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่ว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 ยนี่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 ใกล้ๆเรานี่เอาช่วย
เอาจับช่วยจับช่วย
เออโย นางพูดอีกเปรียบซอยเจ๊เบิร์ดพูดอ่ะ
ไป
แต่นอนน่ะย้อนน่ะยู่ลงเหตุดูแต่นอนน่ะย้อนมันบ่ลงเด้
เออแมนอยู่น่ะนะมันพอถึงพื้นเนี่ยน่ะ
แต่นอนย้อนน่ะมันบ่ลง
มันข้างต่อบ่เหือของป้าเออของลุงหนอมอ่ะ โอ้ยด้านโน้นด้านโน้นได้กันทุกคนพี่น้องเอ้ยมีแต่จะป่าตัวใหญ่ๆก็มีตัวละห้าโลขึ้นอ่ะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอดูเอา <laughs> นี่มาแล้วมาแล้ว ไหนไหน โอ้โห อู้ พี่น้อง อู้พี่น้อง
ไม่เบี้ยพันแทนอีกแล้วนั่นน่ะ
ของเรามาแล้วโชว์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  โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์นี
อันนี้เจเบิร์ดเบิ่งเจเบิร์ด
่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวประตำก็สิบกว่าโลแหละเนี่ย สิบโลขึ้นนะคะอย่าบังกล้องสิล่ะรูปรอ อืม อ่าโอเคค่ะได้
ดูคุณหญิงวัน
เออมาอีกแล้วของเจเบิร์ดมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วเจดาเป็นยังไงเป็นยังไงพี่น้องเบิ้งเอา เบิ้งเอาเบิ้งเอาพี่น้องขาดอีกแล้วค่ะสะดุ้งขาดอีกแล้ว มาอีกแล้วอีกตัวแล้วเจเบิร์ดอ้าว เจดาจะได้บ่สองตัวนะเอาได้บ่สองตัวค่ะ บ่อในตำนานบ่คิดว่าป่าสิเยอะขนาดนี้ มาอีกแล้ว อีกแล้วของเจเบิร์ดอีกแล้วอีกแล้วสามเก้าสาม <coughs> โอ้ยทางนู้นของเจดา ของเจดา เจดาประมาณครับคุณนะ นี่ ทั้งคุณก็ไม่ได้ ไทยให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาไทยเอาตั้งแต่ทีมงานเขาทางพุ่นกันคักคือกันพี่น้องว่า ทางพุ่นกับคักคือกันสุดยอดเลยค่ะได้เค้กกันลั่นเลย เออ ปลากระโห สิบโลขึ้นพี่น้องเอ้ยทางพุ่นออก ออกปะออกปะบ่ออกยังอยู่ อู้สิบโลเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่เบิ่งชัดๆซูมให้เบิ่งชัดๆ โอ้ย ขนาดคนทำคลิปกับสั้นน้ำเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้ยสั่น กล่องกับจีบอนิ่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ยสั่นน้ำเพิ่น ตื่นเต้นหลาย บาทละสองแหม่ บาทละสองนะรุ่นสิบโลขึ้นแหม่ปลากระโห้แหม่โอ้โห เอาปาเตี้ยว่าไงปาเตี้ยว่าไง เชิบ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  เอาตัวตามบอก โอ้ ยังยังเอาอีกแล้วเจ๊ดา เอาอีกแล้วเจ๊ดาเอาอีกแล้วเจ๊ดาหมานอีกแล้ว เอาอีกแล้วเจ๊ดาเจ๊ดาเราหมานอีกแล้วมีผู้ช่วยไหมผู้ช่วยมีไหม เยี่ยมสุดยอด อ้าวอันนี้สามร้อยบาทสามร้อยอยู่ใกล้ๆนะคะ ลุ้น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 มีตัวไหมเอาอีกแล้วโอ้ยย้อนน้อยพี่น้องเอ้ยย้อนน้อย เอายายบัดนี้ยายออกแล้วเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาให้ได้ยายเอ้ยยายออกเออเก่งมาก ออกสองเที่ยแล้วของเราอ่ะแล้วมันเป็นย้อนน้อยเนาะ ตัวใหญ่เอาบอยู่มันเป็นย้อนน้อยพี่น้องแต่ปะนั้นเราก็ยังเอาได้สุดยอดค่ะเก่งเก่งเก่ง เอาลุ้นต่อไป ข่อยกระสั้นน้ำคนยกพี่น้องเอ้ย อันนี้บัตรสามร้อยพี่น้องยังบ่ทันได้เข้าฟังเขาใจเย็นๆ ป่าเขาฟังเมื่อไหร่เสร็จเรา แมน ต้องเจ้าเจ้าต้องหาหมองยำลงไปอีก นี่นี่นี่มองนี่กว้างๆเนี่ยยำมา ตอนนี้เขากำลังเบิ่งตั้งแต่เซียนสะดุ้งอยู่เนาะค่ะพี่น้องจากน้อยสิพาจับ ไปเบิ่งเซียนแห นี่มาอีกเอาอีกแล้ว เออ ไม่ใหญ่แต่ก็ได้นะ ทั้งพุ่นข่อยอ่อนซ้อนทั้งพุ่นข่อยกับว่าท่านได้ไปเฮ็ดทั้งพุ่นเพิ่นจักว่าข่อยสิไทยใส่ดี เดี๋ยวพี่น้องก็สิจมว่าหลายตา เพราะว่าเขาสวิงกล้องไปมาก็สิว่าหลายตาอีก สวิงกล้องไปมาก็สิหลายตาก็สิว่า ทั้งพี่ก็ย้อนแสงเนาะ ทั้งที่ก็ย้อนแสง ต้องย่างไปแล้วเนาะ กระทายทีมงานเขา ทีมงานของเรา นี่ เอานี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่เอาเอาเอาดีๆเอาดีๆ โอ้ลุงหลอมลุงหลอมออกเดี๋ยวออกยัง
ออกจะออกตัวนึง
ออกตัวนึงแล้วอ่ะยังอยู่ยังอยู่
แต่ที่พ่อได้อีกแล้วตัว
<laughs> ว่าฉันอ่อนซ้อนเด้สันก็อยากห้องคือเจ้าละยายเอ้ย
ห้องเลยจ้าห้องเลย
เสียบคอ มา มานี่ปาเตี้ย อ่ะสู้สู้ อ่ะเจเบิร์ดเจเบิร์ดมาแล้วมายัง เอา เอามีตัวไหมตัวตาบอก ตัวตาบอก พูดงาน
น้ำมันเซ็งบ่ยาย
ปากก็โห่เนาะ เอาซ้อนปากก็โห่แม้สักสิบโลขึ้นไหมหัวใจที่ไหว ฮะ สิบโลขึ้นบ่ต่ำกว่าสิบห้าโล นั่นสิ โอ๊ยยังพูดยังพูดพูดกับ โอ้ยโอ้ยจักโตเนาะเนี่ยเนาะพร้อมกันเนี่ยเนาะ เอ้ยเจเบิร์ดเอาอีกแล้ว อยู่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  หมานอีกแล้วค่ะหมานอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมช่วยด้วย อันนี้ของของเรา บัตรห้าร้อย มาแล้วมาแล้ว เอาให้ได้เด้อเจ้เอ้ยฉันรุ่นอยู่เด้อ เดี๋ยวก็เข้าฟังเดี๋ยวก็เข้าฟัง ใหญ่ครับ ใหญ่ครับตัวละสิบขึ้นสิบโลขึ้นปลากระโห้สิบโลขึ้นพี่น้องเอ้ย บัตรห้าร้อย ห้าร้อยสามร้อย เนื้อที่สามไร่ บ้านหนองเป็ด มามาโชว์มาโชว์ อายกโชว์หน่อยรูปหล่อ เยี่ยมค่ะเยี่ยม แนวตักเร็วๆเร็วๆแนวตักเร็วๆไผจวดจัดไผจวดจัดแล้ว ไผเข่าสะดุ้งจวดจัดแล้วเดินเบาๆเบาๆเบาๆ ทางพูดโอ้ยเสียนแหพี่น้องเสียนแหทั้งพูด ได้ตัวบางใหญ่แล้วผลเสียนแห ปากกระโห้ล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยกระโห้เป็นนางเอกเลยบอนี่ มาแล้วมาแล้วไม่ต้องมาเลยคนที่ช่วยไม่ต้องมาเลยรออยู่ตรงนั้นสองตัวเจ๊เจ๊ไปไป บอทันได้ออกจ้าสองตัวเลยค่ะสองตัว ออกย่างออกย่าง ไปแม่ไปซอยล้อแม่ ไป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  ไปรูปรอไปช่วยหน่อยช่วยเพื่อนเราหน่อยเร็ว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  ไปไปช่วยเพื่อนเราหน่อย เร็วเร็วรูปรอเร็ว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  ขาดยัง ไปแล้วสีกสะดุ้งออกแล้วพี่น้องเอ้ยปากกระโห ได้แต่ตัวน้อย โอ้ตัวนั่นบ่ต่ำก็สิบโลแหกสะดุ้งออกแล้วฮะ ออกไปแล้วเตี๋ย ฟางฟางฟางเอาฟางให้หน่อย อุ้ยทางฝุ่นกระมานพี่น้องเอ้ยทางฝุ่นกระมาน แหกสะดุ้งออกแล้วพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่ง ของทีมงานเขา ใครไม่มาเสียใจนะคะวันนี้ ใครบ่มาเสียใจค่ะเสียใจคักๆเลยผู้ใดบ่มามื้อนี้ อ่ะเขาเบิงเขาเบิงมุมนั่นแล้วเขาต้องมาเบิงมุมนี่เนาะพี่น้องมุมนี่เพิ่นก็หมานหมานแบบ <laughs> นี่หนุ่มอบตได้กี่ตัวแล้วเนี่ย ฮะหนุ่มอบตได้จักตัวแล้ว
สามตัว
สามตัวตัวใหญ่บ่
ปลาน้อย
ปลาน้อยโอเคเดี๋ยวก็ได้ตัวใหญ่ นางเอกของบ่อนี่กับปลากระโห้ล้วนๆเลย หามาเบิ่งมุมนี่
ปลาเรื่องยืนค่ะ
เออมาไกลแอได้แล้วเส้นข่อยก็สิกระตุกแล้วเด้อบัดนี้
ลาระวังทั้งคุณน้องล่ะพูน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 แล้วพูน
มาแล้วมาแล้ว ครับพี่กัน
อ้ายเป็นอย่างแบบพญานาคน่ะ
เออ ติดเสียงลิขสิทธิ์จะเขาจังออกไปห่างๆเสียงลิขสิทธิ์จากเขาก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยทางนั้นทางนั้น พลาดแล้วโอ้ยตัวใหญ่หลายปลามันตัวใหญ่หลายเอาบ่อยู่ สะดุ้งใหญ่ซ้ำใดก็เอาบ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยปลามันตัวใหญ่คักหลาย
มาเด้อขวัญเอ้ยปลาตะเพียนหนึ่งตัว
โอ้ยเดี๋ยวก็เข้าค่ะเดี๋ยวก็เข้าให้กำลังใจแล้วกันหน่อยสามร้อยนี่บัตรสามร้อย เดี๋ยวเขาควร
ได้เพียงอ้ายกัน เอ้ย
โอ้ยนี่นี่คนหมานประจำบ่อเด้อพี่น้องเอ้ยไปบ่อใดกะหมานบ่อนั่นเดี๋ยวที่ย่างเขาไปถ่ายใกล้ๆ ถ่ายใกล้ๆแล้วเดี๋ยวทีมงานของเขาเขาถ่ายทีมงานของเขาก่อน จ้ะ เซียนแห่เป็นจังไดเนาะทางคน เออ น้องที่ไปซื้อน้ำมาให้แม่นะไปลูก รู้สึกว่าคอแห้ง ซื้อมาให้อันยายน้ำเด้อเอาแบบอันเอาขวดใหญ่เลยลูก เอาขวดใหญ่มากินกับน้ำแข็ง
เอออีหลาน
ก็กินสิ ทีนี่เพิ่นตั้งสิบบาท เอาคู่จากกันตีลูกคือกล้าที่มีมัน
อยู่หัวหลาอีหลาบอกเอามาคืนอยู่
เออไป คู่จากเพิ่นติดจะได้กล้าติดหนีเพิ่นสิบบาท โอ้สุดยอดลูกสาวฉัน บึ้ม บึ้มอีกไหม เอาบึ้ม บึ้ม มือนี้เจ้เขาเป็นนางเอกและเจเบิร์ดเขามือนี้ อ่าป้าเตี้ยเราก็ได้อีกหนึ่งตัวได้นะตัวน้อยนะแต่ก็ได้
ก็เสียวเสียว
จากหน่อยหน่อยนึงบัว ขันแม่นชันขันว่าว่าเด้
ลงไม่ได้
เอา เอาเสื้อแดงเสื้อแดง เอา เอาเสื้อแดงเอาเอาได้บ่ โอ้ป่านินใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่ต่ำกว่าสองโลตัวนั้น เอากระกาด้วยสายตาเนาะค่ะบางทีมันอาจจะ หนักกว่าหั่นหรือว่าอาจจะน้อยกว่าหั่นนะคะแต่กาด้วยสายตานะคะว่า ประมาณห้าโลห้าโลขึ้นสิบโลขึ้นนะพี่น้องปลากระโหค่ะ ผู้ใดบ่มาเสียใจอีหลีเด้อค่ะบ่นี่ สารในตำนาน อีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว นี่ค่ะเซียนสะดุ้งรุ่นก่อน คนก็ที่เป็นคนหมานอยู่ตลอดเนาะค่ะ คนหมาน คนหมานนะคะพี่น้องเสียแดงๆเนี่ยค่ะ คนที่อาทิตย์ก่อนที่เขาเดือนก่อนที่เขาไปทำไทยทำนะคะที่ว่าติดปลาสวายที่เดียวสิบเอ็ดตัวนะคะพี่น้อง <laughs> แล้วก็ยังหมานอยู่คือเก่าค่ะเดี๋ยวที่หาโอกาสไปทายมุมฝุ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวเขาก็ที่ทายของมัน เขาก็ที่มาทายทำของมูเขาก่อนก่อนที่จะไปฟังทางนู้น อ้าวโดนอีกแล้วเสื้อสีชมพูโดนอีกแล้ว กระโหใหญ่อีกแล้วค่ะพี่น้อง
อ๋อกับหู
กระโหใหญ่อีกแล้วค่ะ
โอ้จิไอ้ อย่างนั้นเออหน้านี่เดีย
กระโหใหญ่อีกแล้วค่ะ
โอ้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 
ด้านหน้านี่ก็ติด ติดคือคือกัน เอามานคือกันค่ะพี่น้องมานอันนี้ใกล้ๆเนี่ยค่ะเสื้อแดง เสื้อสีชมพู เอาได้ไหมปลากระโห้ใหญ่พี่น้องเอ้ย มาแล้วของเจ๊เบิร์ดเรามาแล้วทีมงานเรามาแล้วค่ะ มาแล้วไปถ้าแม่รูปล่อไปยืนสร้อยมีอีกแม่ แล้วก็ ไม่น้อยนะไม่น้อยนะใหญ่นะ นี่ นางเอก วันนี้เจ๊เบิร์ดเราเป็นนางเอกของช่องนะคะพี่น้อง เรากะที่หมานโกมูนะคะแล้วก็ได้ตัวใหญ่โกมู บ่พลาดเลย ปลาพี่ไอ้ <laughs> ปลาบูปลาพี่ไอ้ นี่เป็นเซียนแห มุมของเซียนแหบัตรสามร้อยห้าร้อย แท้นะคะ เสียรุ่นแห่จักหน่อยนึงพี่น้อง เสียเบิ่งแห่อีกจักหน่อยนึงเสียแห่ ก่อนเขาสิไปที่กันเองเพิ่นต่อ รุ่นเบิ่งแห่เขียวแห่เขียวจะหมานไหม เอาเอาลงทั้งพุ่นโอ้ยอีแม่กู แห่ตานี่ มีอะไรไหม มีปลาหน่อยตัวหนึ่งนะ <laughs> อันนี้เขาก็สิมาเบิงมุมนี่เนาะค่ะพี่น้อง มุมนี่เพิ่นก็สิหมานคัก โดยเฉพาะผู้เสียแดงๆนะคะ หมานประจำบ่อเลยค่ะว่าสิลงบ่อใดก็ที่หมานอยู่บ่อนั่นเลยค่ะพี่น้องก็เลยสิมายืนอยู่มุมนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อ๋อเนี่ยตื่นตัว พอมาฮอดเพิ่นก็หมานเลยค่ะพี่น้องมุมนี้ แต่สิย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เอาค่ะแม่เอาเอาเลยเอาเลยค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งว่าของเขาสิหมานบ่มายืนมุมนี้ลองเบิ่ง ตัวตะบ่ ยังไม่มีอะไร ต่อไปเดี๋ยวฟังข้อมูลเนาะค่ะ เบิ่งเบิ่ง รุ่นรุ่นรุ่นตัวตะบ่ ยังไม่มีอะไร เอาค่ะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานเนาะค่ะมื้อนี้เขาก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ สาในตำนานบ้านหนองเป็ดค่ะพี่น้องตั้งแต่ปู่แต่พ่อแต่แม่แต่ย่าเขาแต่สมัยแต่กี้ เพิ่นพากันลงป่าตั้งแต่ป่าธรรมชาติสู่ป่าปล่อยเนาะค่ะ กะ ป่าปล่อยสองปีป่าก็โหนเนี่ยรุ่น เจ็ดโลขึ้นสิบโลขึ้นค่ะพี่น้องมื้อนี้หมานๆกันทุกคนค่ะที่ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของล้อป่ากับราชันน้ำเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
จากสวีเดนนะคะ